ภาวะเปราะบางหรือว่าโรคหง่อมคืออะไร แล้วเราจะมีวิธีในการป้องกันไม่ให้เกิดโรคนี้ได้อย่างไร ตามมาฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะหมอปาล์มมี่นะคะ วันนี้นะคะเราพามาชมทุ่งดอกไม้นะคะ ที่ดงมะไฟสกลนครค่ะ สวยไหมล่ะคะ วันนี้นะคะเราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเปราะบางนะคะ หรือที่เรารู้จักกันว่าโรคหง่อมนะคะ ถ้าภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Frailty ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านนะคะ กาแฟดิบยิปซีนะคะ ซึ่งอยู่ที่ดงมะไฟนะคะ ห่างออกมาจากตัวเมืองแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ก็จะเจอร้านชิคๆแบบนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าของนั้นก็คือพี่ยิปซีนะคะ มีนิสัยชอบสะสมของเก่านะคะ แล้วก็นำเอามาตกแต่งเป็นร้านนะคะ ต้องบอกว่ากาแฟร้านนี้นะคะ คือฟินมากๆ ใครได้มาลองติดใจแน่นอนค่ะ
Bad luck, bad day. What should I do? Bad luck, bad day. What should I do?
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ หรือว่าองค์การอนามัยโลก ได้บอกว่านะคะ ประเทศไทยนะคะ จะมีประชากรที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ ซึ่งหมายความว่านะคะ จะเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ค่ะ แล้วจากการสำรวจนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา พบว่านะคะ คนไทยนะคะ ประมาณ หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด ล้านคนนั้น มีประชากรที่อายุเกิน หกสิบ ปีนะคะ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด ล้านคนค่ะ ซึ่งตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วในกลุ่มคนเหล่านี้นะคะ พบว่านะคะ เป็นโรคนี้นะคะ อยู่ที่ราวๆประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ภาวะเปราะบางนะคะ หรือที่เรียกว่าโรคหง่อม หรือ Frailty นะคะ เกิดจากสภาวะต่างๆของร่างกายนะคะทำงานได้เสื่อมถอยลงนะคะ ตามวัย ซึ่งเวลาที่เราเจอสภาวะกดดันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อหรือว่าเกิดอุบัติเหตุต่างๆขึ้นมานะคะ อาจจะทำให้คนคนนั้นนะคะ อยากจะเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆ หรือว่ามีปัญหาว่าอาจจะทำให้เขานั้นอยู่ๆก็หกล้มแบบไม่รู้ตัวนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าอยู่เฉยๆก็มีอาการทางสมองขึ้นมา เช่นอาการเพ้อ หรือว่าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ละค่ะ ต่อมานะคะเรื่องของ Sarcopenia นะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักคำนี้นะคะ คำนี้นะคะหมายถึงว่าการที่มีมวลกล้ามเนื้อนะคะ ลดลงตามวัยที่มากขึ้นค่ะ โดยพบว่านะคะคนที่อายุ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปีนั้นนะคะ จะมีมวลกล้ามเนื้อลดลงได้ถึงประมาณ สิบสามถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในคนที่อายุมากกว่า แปดสิบ ปีนะคะ พบว่ามวลกล้ามเนื้อนะจะลดลงเยอะมากๆเลยค่ะ ประมาณที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ พบว่านะคะสาเหตุนั้นนะคะก็อาจจะเกิดจากการที่มีปัญหาของอายุที่เราเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาของระบบต่างๆของร่างกายทำงานแบบรวนขึ้นมาได้นะคะ หลักๆนะคะเราจะโทษว่าเออเป็นจากยีนนะคะ หรือว่าเป็นจากพันธุกรรมของเรานั้น มันก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ มันมีคำว่า epigenetic นะคะ หรือที่เรียกว่าเป็นภาวะเหนือการควบคุมของยีนนะคะ อันเกิดจากการที่เราใช้ชีวิตต่างๆมากมายขึ้นมาด้วยล่ะค่ะ ได้แก่นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เรานะคะออกกำลังกายน้อยนะคะ ซึ่งจะทำให้มวลกล้ามเนื้อของเรานั้นลดลงตั้งแต่เรายังไม่ได้แก่แบบขนาดนี้นะคะ อีกอันนึงนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการที่เราทานอาหาร เราไม่ได้เลือกทานอาหารดีๆนะคะ อาจจะทานอาหารที่เป็นพวกจังก์ฟู้ดเป็นฟาสต์ฟู้ดแล้วทำให้เกิดมีการอักเสบต่างๆของร่างกายขึ้นมานะคะ ซึ่งก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นไม่แข็งแรงเหมือนกันค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของอย่างเช่นเราเกิดมีความเครียด เรานอนไม่พอนะคะ มีปัญหาทางอารมณ์ ก็อาจจะส่งผลต่อฮอร์โมนของเราทำให้ลดน้อยลงไปได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของระบบเซลล์ภายในร่างกายของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการที่มีการสร้างโปรตีนที่ลดลง ไมโตคอนเดรียนะคะ ซึ่งเป็นขุมพลังงานในร่างกายของเรานั้น มีการเสื่อมถอยลงนะคะ แล้วอีกอันนึงนะคะก็คือในเรื่องของการควบคุมของร่างกายนะคะ เซลล์ที่ทำงานตรงนี้ ถ้าทำงานผิดปกติไปนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดมีปัญหาตามมาได้ละค่ะ แล้วเราจะมีวิธีในการป้องกันหรือว่ารักษาโรคนี้ได้อย่างไรบ้างค่ะ หลักๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะ อยากให้ป้องกันก่อนที่มันจะเกิดเหตุนะคะ ไม่อยากให้มาแบบเออเป็นโรคนี้แล้วนะ เราค่อยมารักษา ซึ่งมันจะไม่ทันค่ะ อยากจะบอกว่าสิ่งที่เราควรทำมากที่สุดนะคะ อย่าลืมไปออกกำลังกายนะคะ โดยเฉพาะเป็นการออกกำลังกายแบบที่ใช้แรงต้านหรือว่า Weight training ค่ะ ตัวนี้นะคะจะสร้างมวลกล้ามเนื้อ แล้วทำให้มีสำรองไว้เมื่อยามที่เราแก่ไปนะคะ มันก็จะมีการสลายมวลกล้ามเนื้อไปอยู่แล้วล่ะค่ะ ต่อมานะคะก็อยากให้กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ไม่พยายามกินอาหารที่มันทำให้เกิดมีผลเสียกับร่างกายต่างๆ หรือแม้กระทั่งพวกการที่เราไปดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะก็คืออยากจะให้เรากินพวกโปรตีนที่มันดีๆนะคะ อย่างเช่นการทานพวกไข่นะคะ ทานพวกเนื้อปลา หรือว่าเวย์โปรตีนนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าเป็นพวกเบต้านะคะ hydroxybutyrate นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยเสริมไม่ให้เกิดมีการสลายเอาโปรตีนขึ้นมาใช้แทนค่ะ ในเรื่องของอาหารเสริมนะคะ แนะนำว่าก็อย่าลืมตรงนี้ด้วยนะคะ อย่างเช่นการทานน้ำมันปลานะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการต้านการอักเสบของหลอดเลือดแล้วก็ร่างกายต่างๆของเราค่ะ รวมถึงโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีส่วนช่วยในการเพิ่มพลังงานให้กับไมโตคอนเดรีย ซึ่งเป็นขุมพลังงานในร่างกายของเราค่ะ ในเรื่องของฮอร์โมนนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยการทานฮอร์โมนเสริมนะ มันอันตรายกับร่างกายของเรา อย่าไปกิน อย่าไปอะไรเลยนะคะ แต่จริงๆต้องบอกว่าถ้าเรากินฮอร์โมนนะคะ ที่เรียกว่าเป็น Bioidentical hormone นะคะ หรือฮอร์โมนที่มีโครงสร้างที่เหมือนกันกับฮอร์โมนในร่างกายของเรา ตรงนี้นะคะจะไม่เป็นอันตรายกับร่างกายของเราค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของ growth hormone ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะ ไม่แนะนำนะคะให้ฉีด growth hormone ค่ะ แต่ควรจะให้เป็น insulin ขนาดต่ำๆแทนนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะแนะนำว่าต้องให้แพทย์ดูแลนะคะ ให้อยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์ ซึ่งจะปลอดภัยหายห่วงค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Bad life, bad day. What should I do?